นอกจากเรื่องการลาดตระเวนในพื้นที่เสี่ยงชายแดนไทยกัมพูชาแล้วนะครับก็ยังมีทหารจากกองทัพไทยที่ลงพื้นที่ไปดูแลประชาชนตามแนวชายแดนด้วยนะครับกองทัพไทยโดยกองแพทย์สำนักงานสนับสนุนโดยบัญชาการทหารพัฒนาเขาร่วมกับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 จัดชุดแพทย์เคลื่อนที่ครับลงพื้นที่ชายแดนสุรินทร์นะฮะไปให้บริการประชาชนเยอะเลยครับ860 กว่าคนที่ตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักและอีกจุดหนึ่งคือที่กาบเชิงอำเภอกาบเชิงก็ไปตรวจโรคทั่วไปนะครับท่านผู้ชมฮะให้คำปรึกษาด้านสุขภาพยังมีที่เดินเท้าเข้าไปถึงหมู่บ้านเลย ถ้าใครที่พอเดินไหวเนี่ยก็มาหาในจุดรวมนะครับแต่ว่าก็มีที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงและสูงอายุจริงๆและบ้านก็อยู่ห่างไกลอันนี้ก็จะมีอีกชุดหนึ่งที่ไปหาไปตรวจสุขภาพให้ถึงบ้านเลยนะครับมียาเวชภัณฑ์ให้กับหน่วยงานในพื้นที่ด้วยนะฮะส่งเสริมการดูแลสุขภาพระยะยาวซึ่งไม่เพียงแต่ส่งเสริมสุขภาพกายของประชาชนในพื้นที่ห่างไกลเนี่ยแต่อันนี้สะท้อนชัดเจนนะฮะว่าทหารห่วงใยประชาชนรวมถึงการดูแลกันอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับก็เป็นรากฐานของการพัฒนาอย่างมั่นคงและยั่งยืนในพื้นที่ชายแดนไทยครับ
ตามเรื่องการส่งแรงงานไทยไปทำงานที่อิสรา